ดูระยะนี้ครับ ยิงระยะค่อนข้างที่จะไกลเลยนะครับลูกนี้อุ้ย เองนะครับแบบจังหวะนี้นะครับผมก็จะจี้ไปแล้วผมก็ double touch นะครับแล้วกดเกือบเต็มหลอดครับโอ้โหแต่เซฟได้นะ นี่ถือว่า เอาเรื่องนะครับเพราะลูกนี้เรายิงแรงมากๆนะครับทุกคนเรารอดูภาพช้านะคือเรายิงเกือบเต็ม max นะครับทุกคนแล้วก็ เดมเบเล่ล่างเนี่ยคือผม up skill ยิงให้แบบว่าครบเครื่องมากนะครับแต่ว่าลูกนี้เซฟได้เฉยนะ มาแล้วผมจะลอง test เท้าซ้ายดูนะครับลูกนี้นะ เดี๋ยวเราหาจังหวะดีๆก่อนนะครับทุกคนเราจะยิงไกลๆนะครับเราจะไม่ยิงใกล้นะอ่า double touch กดเท้าซ้ายครับโอ้โหเซฟนะครับทุกคนนะเท้าซ้ายนี่โดนเซฟเลยนะครับ เดี๋ยวรอบหน้านี้ผมจะลอง ยิงแบบปั่นโค้งดูเลยครับทุกคนนะอ่ะเราจะยิงปั่นโค้งระยะบิด curler เลยระยะนี้นะครับทุกคน ปั่นไปเกือบเต็มไหมครับโอ้โห ทำไมมันเข้าวะทุกคนผมรู้สึกมันเหมือนลูกมันเบามากนะครับเราดูภาพช้านะดูมันเหมือนมาเบานะครับในลูกยิงลูกนี้นะ แต่ว่าคือเรามีโอกาสยิงแบบคือมันมีโอกาสเขาเรียกว่าตั้งลำอะตั้งท่าเออมันก็เลยจะมีโอกาสยิงเข้าง่ายขึ้นแบบว่าจัดระเบียบร่างกายอะไรประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับทุกคนในคลิปนี้นะครับผมก็จะเอาอุสมันเดมเบเล่นะครับทุกคนไปเจอกับผู้รักษาประตูอย่างวันเดอร์ซาร์นะครับเพราะว่าเป็นผู้รักษาประตูที่ค่อนข้างที่เหนียวเลยแล้วก็ติด meta ยาวๆแน่นอนนะครับทุกคน เดี๋ยวผมนะครับพาทุกคนนะครับมาดูค่าพลังของเดมเบเล่ร่างนี้กันคร่าวๆเลยนะครับทุกคนร่างนี้นะครับก็เป็นร่างล่าสุดนะครับที่เป็นร่างได้บัลลงดอร์นั่นเองนะครับทุกคนเนี่ยค่าพลังนะครับให้ดูคร่าวๆพอประมาณนี้นะครับทุกคนเนี่ยจบสกอร์นี่เยอะแน่นอนนะแล้วก็ความเร็วนี่ค่อนข้างที่จะสูงเลยนะครับทุกคน แล้วก็หลักๆนะครับมี skill พิเศษมาให้ด้วยนะครับทุกคนแต่ว่าผมจำไม่ได้ว่าชื่อ skill อะไรนะครับทุกคนมา เดี๋ยวเรามาดูในเกมกันดีกว่านะครับทุกคนอ่าเดี๋ยวผมให้ดู skill ก่อนเพราะ skill เนี่ยผมยัดให้ค่อนข้างที่ดีเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามา ชมค่าพลังผู้รักษาประตูอีกตัวกันนะครับทุกคน ต่อมานะครับเราจะมาดูค่าพลังของวันเดอร์ซาร์กันนะครับทุกคน วันเดอร์ซาร์ร่างนี้นะครับตำแหน่งนะครับเป็นผู้รักษาประตูตัวรุกนะครับทุกคนแล้วก็ค่าพลังเนี่ยผมบอกเลยว่าค่อนข้างที่เยอะเลยนะเพราะว่าค่าพลังของวันเดอร์ซาร์ร่างเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ balance กันเลยนะครับก็คือจะไม่มีอันไหนเนี่ยเด่นไปทางหนึ่งก็คือ มันครบๆนะครับตัวนี้คือครบเครื่องเลยนะครับแล้วก็ความสูงนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดด้วยนะครับแล้วก็ค่าพลังการกระโดดนะครับอยู่ที่แปดสิบเอ็ดนะครับทุกคนแล้วก็วันเดอร์ซาร์ร่างนี้นะครับทุกคนมี skill นะครับมาให้ถึงสี่ skill เลยนะครับก็คือเป็น skill ผู้รักษาประตูครบๆเลยนะครับทุกคน ก็ค่าพลังของวันเดอร์ซาร์นะครับก็มีประมาณนี้นะครับทุกคนมาครับทุกคนตอนนี้นะครับเราเข้ามาสู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนผมบอกก่อนนะครับว่าคือผมจะเล่นให้ดูแค่ ไอ ดี นี้ ไอ ดี เดียวเหมือนเดิมนะครับส่วน ไอ ดี ประตูนะก็คือผมจะปล่อยจอเลยนะครับก็คือผมจะเล่นแค่บางจังหวะนั่นเองนะครับในการ ดวลกับวันเดอร์ซาร์นะก็ อย่าดราม่านะเพราะว่าในการเล่นเนี่ยก็คือผมจะเล่นให้ดูแบบ คืออีกเครื่องนึงอ่ะคือผมจะปล่อยจอยเลยนะครับก็คือ แบบว่าจะไม่บีบบอลนะก็คือจะให้เดมเบเล่นะมีโอกาสได้ยิงแบบเต็มที่นั่นเองนะครับแบบจังหวะนี้นะครับผมก็จะจี้ไปแล้วผมก็ double touch นะครับแล้วกดเกือบเต็มหลอดครับโอ้โหแต่เซฟได้นะ นี่ถือว่า เอาเรื่องนะครับเพราะลูกนี้เรายิงแรงมากๆนะครับทุกคนเรารอดูภาพช้านะคือเรายิงเกือบเต็ม max นะครับทุกคนแล้วก็ เดมเบเล่ล่างเนี่ยคือผม up skill ยิงให้แบบว่าครบเครื่องมากนะครับแต่ว่าลูกนี้เซฟได้เฉยนะ เพราะว่าเราเราเล่นจริงนะครับทุกคนมันไม่มีให้แบบว่ามายิงโล่งๆนะครับก็คือดูพอเป็นแนวทางก็พอนะครับทุกคนนะ แต่ผมปรับให้มันไปบุกเป็นสไตล์บุกด้วยเนี่ยมันจะได้ขึ้นไปนะครับพอมันได้บอลนะ ถ้าผมรอบังคับเดมเบเล่เอานะครับเนี่ยรอเขาขึ้นไปหมดเราจะได้มีโอกาสมีพื้นที่ยิงง่ายขึ้นนะครับแล้วผมก็จะ test ให้ดูทั้งเท้าซ้ายแล้วก็เท้าขวาแล้วก็มุมยิงไกลนะครับแล้วก็ลูกปั่นโค้งอะไรประมาณนี้ก็คือจะ test ให้ดูหลายๆรูปแบบนะครับทุกคน มาทุกคน เดี๋ยวรอบนี้เราจะลองยิงเท้าซ้ายกันบ้างนะอู้แต่มันไปซัดเท้าขวาแล้วเข้าเลยนะครับทุกคนนะ คือเนี่ยคือผมจะลองยิงเท้าซ้ายนะแต่ว่าระยะนี้มันเป็นระยะใกล้นะแล้วก็เป็นลูกเลียบนะลูกเลียบเนี่ยมันยิง มันรับยากนะครับทุกคนนะเนี่ยระยะมันก็ถือว่าเป็นระยะไกลเลยนะครับเนี่ยระยะประมาณนี้นะครับเพราะว่าเดมเบเล่นะครับเป็นนักเตะที่ยิงไม่ค่อยแรงนะครับทุกคนนะแต่ว่ามีความพลิ้วนะครับตัวนี้ เราโยนไปเหมือนเดิมนะครับแนวหลังสุดวันเดอร์ซา เดี๋ยวรอบหน้านี้ผมจะลอง ยิงแบบปั่นโค้งดูเลยครับทุกคนนะอ่ะเราจะยิงปั่นโค้งระยะบิด curler เลยระยะนี้นะครับทุกคน ปั่นไปเกือบเต็มไหมครับโอ้โห ทำไมมันเข้าวะทุกคนผมรู้สึกมันเหมือนลูกมันเบามากนะครับเราดูภาพช้านะดูมันเหมือนมาเบานะครับในลูกยิงลูกนี้นะ แต่ว่าคือเรามีโอกาสยิงแบบคือมันมีโอกาสเขาเรียกว่าตั้งลำอะตั้งท่าเออมันก็เลยจะมีโอกาสยิงเข้าง่ายขึ้นแบบว่าจัดระเบียบร่างกายอะไรประมาณนี้นะครับ อ่าตอนนี้เนี่ยเรายิงเข้าไปค่อนข้างที่เยอะเลยนะครับมา แต่ลูกนี้ผมจะลองยิงไกลๆระยะนี้ดูนะครับ อ่ะทุกคนดูซิว่าจะเซฟได้ไหมโอ้แต่ชนเสานะครับโอ้โห น่าจะเข้านะมันน่าจะตรงก่อนนะว่าค่าจบสกอร์เนี่ยของเดมเบเล่เนี่ยมันเยอะมากนะครับทุกคน ก็คือมันเก้าสิบแปดเลยนะครับมาแล้วผมจะลอง test เท้าซ้ายดูนะครับลูกนี้นะ เดี๋ยวเราหาจังหวะดีๆก่อนนะครับทุกคนเราจะยิงไกลๆนะครับเราจะไม่ยิงใกล้นะอ่ะ double touch กดเท้าซ้ายครับโอ้โหเซฟนะครับทุกคนนะเท้าซ้ายนี่โดนเซฟเลยนะครับ อ่ะแต่เราให้ฝั่งนี้ได้บอลบ้างเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ได้บอลเลยเนี่ย คือมันจะหลุดนะครับก็คือเราไม่บังคับเลยมันจะหลุดแน่นอนนะครับคือผมเคยทำอยู่นะเมื่อก่อนนะครับแล้วผมก็หายไปนานเลยนะคลิปแบบนี้เนี่ยคือผมไม่ได้ลงนานมากนะครับทุกคนนะผมกลับมาลงแล้วนะครับ เดี๋ยวดูตัวไหนเนี่ยคอมเมนต์มาได้เลยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมหามาได้ผมทำให้นะครับทุกคนแล้วก็ฝาก ไอ ดี ด้วยนะผมก็ขาย ไอ ดี อยู่นะครับ อ่าแล้วบรรทัด สับนะลูกนี้ไม่ได้นะครับทุกคน ค่อยๆเล่นนะครับค่อยๆบุกไปเรื่อยนะครับ มันอาจจะดูตะกุกตะกักนิดนึงนะครับเพราะว่าผมเนี่ยทำคลิปนี้คนเดียวนะผมไม่ได้มีผู้ช่วยอะไรนะคือผมทำคนเดียวนะคือผมเล่นสองเครื่องในรอบเดียวนะครับ อ่ะแบบนี้นะครับทุกคนมาเรามา test เท้าซ้ายของเดมเบเล่กันบ้างนะครับ อีกรอบหนึ่งระยะนี้แล้วกันนะครับทุกคนอ่ะลองกดดู โอ้โห ยิง มันโหดนะ ก็คือระยะนี้มันเป็นระยะไกลเลยนะครับทุกคนมันไม่ใช่ระยะใกล้นะครับคือมันนอกกรอบเขตโทษนะครับอันนี้ถือว่าไกลนะครับ คือมันไกลนะครับทุกคนในระยะนี้นะแล้วเดมเบเล่เนี่ยเป็นนักเตะที่ยิงไม่ค่อยแรงนะครับ อ่ะแล้วผมจะลอง แต่ว่า skill แล้วเข้าไปยิงดูบ้างแบบว่าจังหวะ skill นะครับทุกคนนะอ่ะ ตอนนี้ก็ลองปั่นดูครับโอ้โห คือปั่นเบามากนะครับ แต่ผมรู้สึกเวลาเดมเบเล่ปั่นเนี่ยมันดูเบาๆยังไงก็ไม่รู้นะครับทุกคน อ่ะแล้วผมจะลองโอ้โหล้ำหน้าไหมเนี่ยน่าจะล้ำหน้านะผมส่งแล้วโอเค เดี๋ยวครึ่งหลังเรา test ให้ดูอีกนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะเน้นเท้าซ้ายนะสำหรับครึ่งหลังนะครึ่งแรกแล้วก็เน้นเท้าข้างถนัดไปก่อนนะว่าเดมเบเล่เนี่ยผมมองว่ามันเป็นตัวที่ยิงได้ทั้งสองเท้าเลยนะ คือเก่งเลยนะครับเก่งทั้งสองเท้าเลยนะครับเดมเบเล่ตัวเนี้ย แล้วก็เป็นเดมเบเล่ล่างมาดุงรอด้วยนะครับ เมื่อกี้นี่พูดตะกุกตะกักนิดนึงนะครับทุกคนอ่ะดูระยะนี้ครับ ยิงระยะค่อนข้างที่จะไกลเลยนะครับลูกนี้อุ้ย โอ้โหยิงไกลมากนะครับแต่ว่าเข้านะลูกนี้นะยิงไกลมากนะครับลูกนี้ยิงไกลที่สุดเท่าที่ผมยิงนะในคลิปเนี้ย แต่ว่าเป็นเท้าข้างถนัดนะครับเนี่ยทำทัดไปแล้วก็ซัดนะครับลูกนี้โอ้โหแต่ว่า คือมุมมันได้จริงนะครับทุกคนมันน่าเข้าอยู่นะครับลูกนี้นะ นะครับเขี่ยบอลเล่นไปครับทุกคน เดี๋ยวลูกนี้ผมจะลองยิงระยะปั่นโค้งแบบไกลๆนะระยะ big curler เลยนะครับทุกคนระยะนี้เลยนะลองกดเต็ม max ดูนะครับ โอ้โหคิดว่าจะเข้านะครับทุกคนนะ คือลองสังเกตนะครับทุกคนมันดูเบามากนะครับทุกคนนะลูกของเดมเบเล่ที่มันปั่นนะลองดูนะครับทุกคน คือลูกมันดูเบาๆนะแต่มันก็เหมือนติด big curler นะมันมี big curler นะครับแต่ว่าร่างนี้ไม่มี big curler นะครับทุกคน เรามาดูครึ่งหลังกันอีกรอบนึงนะครับทุกคนนะอันนี้ก็น่าจะหมดเวลาสำหรับครึ่งแรกไปแล้วนะครับทุกคน ยังไม่หมดอีกอ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปรับชมในช่วงครึ่งหลังกันเลยนะครับทุกคน มาครับทุกคนตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงครึ่งหลังแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูเดมเบเล่เนี่ยในช่วงนี้คือผมจะเน้นเท้าซ้ายเป็นหลักเลยนะครับแต่ผมขอย้ายตำแหน่งก่อนนะโอ้แต่ย้ายไม่ได้นี่หว่ามันต้องรอเกมมันนั่นก่อนนะครับอ่ะ ลองปั่นโค้งไปครับเท้าซ้าย อื้อหือแล้วผมสลับตำแหน่งสักครู่นะครับก็คือผมจะตอนนี้จะเน้นมาเท้าซ้ายนะครับของเดมเบเล่นะ โอเคครับไล่ไปครับทุกคนนะเปิดค่อยๆเล่นครับเอาเดมเบเล่ได้บอลสวย มาเน้นเท้าซ้ายครับรอบนี้ อ่ะลองปั่นระยะนี้ดูครับทุกคนโอ้โหเซฟได้เฉยนะครับ แต่ว่าผมสังเกตนะคือเดมเบเล่มันปั่นมันดูเบาๆว่ะคือดูลูกแบบว่าลูกเบามากอ่ะ คือเบาเกินนะครับทุกคน เอาเดมเบเล่ดิผมจะลองเอาเดมเบเล่เนี่ยปั่นโค้งที่มุมดูนะครับดูซิว่ามันจะปั่นเข้าหรือเปล่านะครับ ก็ระยะปั่นเนี่ยโอ้โหไปลูกนี้ดูซิว่าถ้าเกิดเป็นประตูนี่เอาเรื่องไงนะ <laughs> ผมไปโหม่งนะครับลูกนี้โอเคผมไปกดโหม่งนะ อะไรวะเข้าเหรอ โอ้โหเข้าด้วยนะครับทุกคนก็คืออีกรอบนึงคือผมลืมกดเคลียร์ด้วยนะครับอีก ไอ ดี เนี่ยคือผมปล่อยจอยด้วยไง นะครับ อ่าให้ Dembele ขึ้นไปหน่อย โอเคอย่างนี้เลยครับทุกคน แล้วก็ลองซัดซ้ายเต็มข้อโอ้โห อะไรวะ จบสกอร์เก้าสิบแปดจริงป่ะเนี่ยทุกคนถามจริง ระยะนี้แต่ว่ามันเป็นเท้าซ้ายด้วยแหละทุกคนมันเป็นเท้าข้างไม่ถนัดเนาะเราก็ว่าไม่ได้นะครับ มาครับลูกนี้ หลอกแล้วปั่นอีกรอบนึง โอ้โหสองเสาติด เท้าซ้ายกู เอาไม่เอาไม่เอาปั่นโค้งก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปยิงไกลจีดานเทิร์นปั่นโค้งโอ้ติดบล็อกอีก หวานเจี๊ยบ ไม่โดนขัดขวางดีจังเอ้าจังหวะนี้จับบอลรั่วเฉยนะครับแต่ว่าผมไม่ได้บังคับนะคือผมเอ้ามันมันกดเคลียร์ให้เลยวะ คือมันกดเคลียร์อย่างไรคือผมไม่ได้เล่นนะ หรือมันอัตโนมัติหรือเปล่าวะอันนี้ก็ไม่รู้นะ ขอ Dembele หน่อยขอ Dembele อ่ะเต็มข้อดูบ้างครับโอ้โหเรียบร้อยครับ นี่คือมันกดเคลียร์ผมไม่ได้กดนะ เป็นไรวะมันเล่นให้หรือเปล่าวะ อ่ะลูกนี้น่าจะได้ยิงนะคิดว่านะครับ อ่ะปั่นโค้งกับเต็มแม็ก เซฟอีกแล้วครับคือเท้าซ้ายเนี่ยแม่งยิงยังไม่เข้าสักครั้งเลยนะ หรือว่าเข้าแล้ววะเออเข้าแล้วนี่หว่าลูกนึงนะลูกยิงเต็มข้อนะถ้าผมจำไม่ผิดนะมา ลูกนี้จับจังหวะเดียวเราซัดเลยครับ โอ้โหเซฟเฉย เซฟได้ไงวะลูกนี้มันน่าเข้านะ โอ้โหลูกนี้คือมันน่าเข้ามากนะครับทุกคนแต่ว่ามันเป็นเท้าซ้ายด้วยนะครับแล้วก็ คิดว่ามันน่าจะแบบว่า drop skill เฮ้ยได้ไหม drop พลังในการยิงอะไรประมาณนี้นะ โอ้โห Dembele เท้าซ้ายเนี่ยไม่ค่อยโชว์ฟอร์มเลยวะเฮ้ยอะไรวะ อ่ามาดูเท้าขวาในกรอบบ้างโอ้โหยังไงก็เข้าระยะนี้ ระยะนี้ไงก็เข้าแน่เลย มาไกลๆแล้วก็ double touch แล้วก็ซัดติดบล็อกเฉยโอ้ แม่งติดบล็อกดีเกินทุกคนเดี๋ยวผมลองย้ายกองหลังไปน้อยๆหน่อยอ่ะรอบนี้โดนประกบตัวอีก อ่ะไม่ต้องบีบไม่ต้องแย่งหรือแบบนี้ดีวะลองปั่นโค้งไป โอ้โหเซฟอีกแล้วโอ้โหปั่นโค้งมันเบาอย่างวะทุกคน Dembele ผม เอาหน่อยเอาหน่อยเฮ้ย Dembele ยิงเข้าสักลูกยังวะเนี่ย มาลูกนี้แหละ ใส่ซ้ายโอ้โหสามเสาติด จะรั่วเลยครับ ถ้าลูกนี้ชนเสาอีกนะผมจะรั่วเลยนะเอาเต็มข้อ โอ้โหแต่ว่าลูกนี้สามเสาติดเอ้ยสี่เสาติดแต่ว่ารอบนี้เฉียดเข้านะครับทุกคนโอเค ถือว่าก็ยังมีให้เรายิงเข้าอยู่นะครับอันนี้เป็นเท้าซ้ายนะครับทุกคนนะเป็นเท้าข้างไม่ถนัดนะแต่ว่า Dembele เนี่ยเป็นนักเตะที่ถนัดสองเท้าแล้วก็เป็นระยะที่ค่อนข้างไกลเลยนะครับลูกนี้แต่ว่ายิงคมนะ ถือว่าสมคำล่ำลือนะครับกับการจบสกอร์เก้าสิบแปดนะครับทุกคน แต่ว่าvandersarเนี่ยค่าเขาเรียกว่าอะไรค่าการตอบสนองอยู่ที่เก้าสิบเก้าไปนะเว้ยไม่ธรรมดานะคือกินกันนิดเดียวนะครับค่าพลังไม่เยอะ มาเดมเบเล่ตอนนี้แรงหมดแล้วครับดูซิว่าจะยิงเข้าหรือเปล่านะครับ อ่ะซีนานไป ปั่นโค้งไป โอ้โหเฮ้ย แม่งชนเสาโคตรจะบ่อยนะครับเท้าซ้ายนะคือตอนนี้ผมนับได้เลยนะประมาณ สี่ห้า ครั้งติดนะครับ มาครับทุกคนก่อนหมดเวลาผมจะยิงไกลดูนะครับลูกนี้นะเอายิงระยะนี้ดูนะครับทุกคน double touch ไม่ใช่ double touch นะเว้ยเมื่อกี้นี้ท่าอะไรไม่รู้นะแต่ว่าเข้าเฉยนะแล้วก็เป็นระยะที่ค่อนข้างไกลนะ ทำไมวันเดซาระยะไกลแม่งรับไม่เห็นได้วะ ดูภาพช้ากันนะครับทุกคนนะนี่คือผมยิงไกลนะระยะไกลเลยนะครับทุกคนนะเนี่ยไกลที่สุดแล้วนะเนี่ย แต่ว่าเป็นท่าอะไรก็ไม่รู้นะครับทุกคนนะผมจะกดนะมันทันสักหน่อยกดไม่ติดนะครับทุกคนนะโอเค คลิปนี้นะครับก็เล่นให้ดูประมาณนี้นะครับทุกคนใครชอบคลิปแบบนี้แล้วก็อยากดูตัวไหนนะครับคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับดูผมหาได้ผมมาทำให้นะครับทุกคนนะก็ฝากทุกคนนะครับช่วยกดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ